ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่กีนะครับ จากช่องพ่อใหญ่กี konpataiban นะครับชวนพี่น้อง มา เบิ่งเขาเก็บนางดักแด้ นะครับเบิ่งนางดักแด้ดักแด้คือหยังว่าซั่นบ่ นะครับก็คือตัวนอนนี่แหละครับ นะครับ คือตัวนอน นี่ครับ ตัวนอนเขาจะเกาะกลุ่มกันแล้วก็ไปลอกคราบ นะครับเริ่ม อาหารของเขาก็คือใบขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กใบขี้เหล็กกินจนเกลี้ยง นะครับ ครับหลังจากกินแล้ว เขาก็เริ่ม สิมาเกาะ <coughs> ในใต้ใบใหม่ ใบอื่นๆซึ่งบ่แม่นใบขี้เหล็ก นะครับหรือ ในต้นขี้เหล็กเอง ก็เป็นนะครับนี่ครับ เขาเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อันนี้ส่วนตอนนี้ นะครับที่เขาก่อกันแบบนี้ตักก่ออยู่บนหลังใบนะครับ คือยังบ่ทันได้ลอกคราบนะครับเขาก่ออยู่บนหลังใบนี่ยังสิบ่ทันได้ลอกคราบ นะครับ เหยียดโตตรงแนวนี้บ่ทันได้ลอกคราบ นะครับถ้าเขาที่ลอกคราบเขาจะก่ออยู่ใต้ใบ แล้วก็เป็นตัวงอๆนะครับ นี่อยู่ใต้ใบกำลังเริ่มที่ ทำการ ลอกคราบนะครับ กำลังไต่หาหมอง เขา หาหมองเขานาง
นี่เขาไปแม่เด็ดก่อนว่าซิ
กำลังจับพี่น้องกำลังจับอยู่ใต้ใบ ยังไม่เป็นตัวดักแด้เลยยังเป็นตัวหนอนอยู่ หลายขนาดแบบที่นี่ มืออื่นพอดี จักหน่อยนี่บ่นี่ตัวนี้กำลังเป็นครับนี่ กำลังเป็นตัวดักแด้ น่าจะเป็นตอนบ่ายๆเนาะ ถึงอยู่ว่าตอนบ่าย บ่ถึงบ่นั่งเฝ้าเอาแล้วคะแนวนี่ โอ้ พู้นอยู่ใต้ใบพี่น้อง เพิ่นกินใบขี้เหล็กอิ่มแล้ว เพิ่นก็มาจับอยู่ต้นใหม่บัดนี้ จับอยู่ต้นใหม่ กำลังสิเป็นดักแด้ ตัวนี้เป็นแล้ว เป็นแล้ว นี่เป็นแล้ว ครับ ก็จะอยู่ในยอด ในง่าขี้เหล็กที่เขากินแล้วนี่ครับ จะอยู่หลายโตพี่น้อง อันนี้ยังกินบ่ทันอิ่มนะครับ กินบ่ทันอิ่มก็สิบ่ลงไปเกาะนะครับ แสดงว่ายังกินบ่ทันอิ่มนะครับ ถ้าเขากินอิ่มแล้ว เขาจะลงไปเกาะตามใต้ใบไม้นะครับ ใบหยังก็ได้ บ่จำเป็นต้องใบขี้เหล็ก หรือว่าใบขี้เหล็กเองก็ได้นะครับนี่ แต่ว่ากินบ่ทันอิ่มนะครับ ยังไต่อยู่นะครับ ยังไต่กระดึบกระดึบอยู่นะครับ ตอนเป็นตัวหนอนเนี่ยนี่บ่เป็นตากิน เพราะคนเฮาก็บ่กิน บ่กล้ากินนะครับเนาะ แต่ว่าบัดเป็นตัวนางดักแด้แล้ว คั่วกินก็ได้นะครับ คั่วกินก็ได้ อ่อมก็ได้พี่น้องนะครับ คั่วก็ได้ อ่อมก็ได้นะครับ ผัดก็ได้ครับ ไปต่อ นี่ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กพุ้น กำลังจับครับพี่น้อง กำลังจับ กำลังจับ ไปต่อบัดนี้ ไปต่อ ไปต่อ
โอ้ ตัวนั้นมันบ่เกาะเนาะ มันต้องห้อยซะก่อนเนาะ
ต้องมาหาใบไม้
ห้อยมันก็ห้อย มันย้านฝนเด้
โอ้ย พี่ พี่ มันเอาบ่ถึง
พายกระตาคือกันกับหาเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย หาดักแด้ก็ได้
โอ้โห ลุง ลุง เต็มอยู่
นี่ ใส่
พุ่น
เครื่องลม เออ จะได้ล่ะ ดึงออกมาแตกเบิดอะ
หิวข้าวค่ะ หิวข้าว
ห่อเขาก็มะม่วงก็มีเด้อจ้า
ดอกผักสาบก็มี เก็บเอาดอกผักสาบนำสิหั่น บ่แม่นบ่
แม่น
ใส่
เครือ
บ่แม่น บ่แม่นเนาะ คืออัน บ่แม่นดอกผักสาบ
เป็นจังได๋นางข้างน่ะ
อุ้ย ตัวนี้ที่เนาะ ตอนบ่ายเด้นี่ นี่ นี่ บ่ มันยังบ่ทันลงไต่ใบอยู่ บ่ทันลงไต่ใบอยู่พี่น้อง บ่ลงไต่ใบนี่หอยต้องแต่ง หลายคัก หลายคัก นี่คือแม่มันกำลังสิเริ่ม กำลังเริ่มสิอิ่มครับนี่ พี่ พี่ โอ้
โอ้โห นอนสอง
เอาอูมาของเมียมึงเลย
เอาอูมานอนอยู่นี่นะ
โอ้ ได้คืองานี่คักแล้ว เห็นเป็นตัวเนี้ยนี่บ่เป็นตากินเด้พี่น้อง บัดพูน บัดไปขั่วพุ้น บัดเก็บนางมันไปขั่วพุ้น มันจังคัก
โลละ 20 บาท
โลละเป็นพันพุ้นเด้ บ่แม่นโลละ 20 เด้ กระดึบกระดึบ ไปละ เสร็จแล้ว นี่ก็เป็นแล้ว หอยดองแดงดองแดง กำลังเป็นหอยดองแดงดองแดง นี่ครับ ดักแด้ เออพอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เห็นบ่
โอ้ พูดหลาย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  เก็บเหลือหลายหลาย เบื้องหน้าคนเก็บเนี่ยพี่น้องคือกันก็ขี้กระบง
เอาปิดตะขาทิ้งใช่เนาะ
แล้วบ่เบิดได้นี่
เออเราบ่ได้เก็บเบิดอะค่ะ
เก็บเอาใบมันก่อน ไปปิดเอาอยู่เฮือนอีกรอบนึง
เก็บหาตูน
อุ้ยตัวนี้แห้งหลายพี่
ไปแม่อีพ่อคืน ขึ้นได้ไหม
พูดพี่น้อง ดักแด้ดักแด้
งอได้นะ
โลละ600พุ่นเด้อครับนี่ซ้ำเฮ็ดพอพุ่นเด้นี่
แต่อาสามเขาเก็บ
วันนี้ไปใส่เลยอยู่
เออมันได้หลาย
กูเฮ็ดพอได้อยู่เพื่อสิได้กิโลหนึ่งค่ะ
เนาะมันเบาเนาะ
ว้าย เป็นข้อเจ้าตีบ่เนี่ย มึงไปหล่อยังหันแหงมา
เบิ่งครับ
นั่นๆๆ
เออ ได้เป็นขอเป็นกำเป็นกระตาพุ่น
บ่เป็นมันวะ
แต่มัน
นี่เก็บอะไรครับพุ่น เก็บมาแล้วกำลังปิดกำลังเด็ดกำลังเด็ดกำลังเด็ด เด็ดออก
ตอนนี้แต่งมาปิดซอยกัน โอ้ในกระตานี่แน่
นี่กระตาก็มีพี่น้องเอ้ยพุ่น
สิเหลวง่าย
ใบหนึ่งมีบักหลายโตพี่น้องพุ่น พุ่น สองสาม เก็บก็สิแล้วแล้ว แล้วนี่ไปหาต่ออีก พุ่น น่ารับประทานพี่น้อง เก็บแล้วไปขัวกินก็ได้ ผัดก็ได้พี่น้องแซ่บอร่อย
ใส่ตู้เย็นเลย
นี่ครับเขาจะมาอยู่ใต้ใบ จะมาขอหลอกคาบอยู่ใต้ใบใต้ใบใหม่ ออกจากต้นขี้เหล็กแล้วมาขออยู่ใต้ใบ นะครับมองละสองละสาม และแล้วก็เรียบร้อยพี่น้อง ห้ามบอ แต่จะได้กะ วันนี้นะครับได้นำพี่น้องมา ชมมาเบิง พี่น้องหาดักแด้นะครับเพิ่นมาหานางดักแด้ ตัวหนอน นะครับหรือว่าขี้กระบงนี่แหละ นะครับพ่อใหญ่กีก็มา หาประสบการณ์นะครับก็มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับคลิปนี้พี่น้อง มักก็กดไลค์ถืกใจก็กดแชร์ในนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กี konpataiban สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ